ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีคนคนร้ายหลบหนีเข้าตัวอาคาร
ครับ มีคนร้ายหลบหนีเข้าไปตัวอาคารเป็นเพศชายหนึ่งราย อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีครับ
ยี่สิบห้าปีใช้
ครับอาวุธที่ใช้น่าจะเป็นมีดครับ
เป็นมีดเนาะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมครับครับ ครับเมื่อสักครู่ได้รับแจ้งจากนะครับลาดตระเวนนะครับว่ามีคนร้ายนะครับหลบหนีเข้าตัวอาคารนะครับ ชาติชายชายนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับมีอาวุธมีดเป็นอาวุธ อยู่ในตัวอาคารทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราใช้ความระมัดระวังในการ ในการ ในการปฏิบัติทราบ ทราบ